มานะครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ใครที่สนใจกระบะอยู่นะครับค่ายแบรนด์รองอย่าง Nissan Navara ไม่ควรพลาดคลิปนี้ผมบอกได้เลยมัดรวมมาให้แบบจุกๆ แน่นๆนะครับผม Nissan Navara สองจุดห้า Black Edition Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย ตัว วี แอล ขับสอง Nissan Navara ตัว วี แอล นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้อย่างสวยนะครับหรือใครชอบเกียร์ manual จัดไปเลยครับ Black Edition สองจุดห้า อี ราคาเริ่มต้น สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองใครที่สนใจอยู่นะครับสำหรับรถกระบะน่าใช้งานแบบนี้นะครับ ดูต่อในคลิปเต็มได้เลยรายละเอียดผมแจ้งทุกคลิปละเอียดเหมือนเช่นเคยใครสนใจตามไปดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับเซลล์หนวดทออโต้นะฮะผมใครที่ชื่นชอบหากระบะไว้ใช้งานอยู่สักคันหนึ่งผมบอกได้เลยว่าดูช่องผมไว้ไม่มีผิดหวังนะครับผมใครชื่นชอบใครอยากจะได้ฟรีดาวน์ซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะครับติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดนะฮะอ่ะวันนี้นะครับผมขออนุญาตพามาอัปเดตสต็อกนะครับรถกระบะแบรนด์รองค่าย Nissan Navara ที่บอกเลยว่าราคาดีราคาคุ้มที่สำคัญเลยคือออปชั่นแน่นฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทนะครับพี่ๆได้เป็นเจ้าของกระบะหน้าหล่อตัวหล่อตัวจบนะครับออปชั่นเยอะไม่ว่าจะเป็น สี่คูณสี่ หรือ สี่คูณสอง ก็ตามผมมีให้เลือกแบบแน่นๆเลยในสต็อกนะครับผมเอาวันนี้พาไปชมกันเลยนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆนะพาชมคันแรกเลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆใหม่ๆเลยนะครับผม Nissan Navara นะครับ สองจุดห้า อี แอล นะครับเป็นตัว Black Edition ปี สิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพให้นะครับแต่ใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยแคปมาได้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นคร่าวๆนะครับใครที่ชื่นชอบสนใจอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะตามผมไปดูกันได้เลยคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นตัวขับสองนะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะฮะตัวท็อปสุดและ Black Edition นะครับผมพาไปชมนะได้อะไรไปบ้าง Projector Lens Daytime Running Light มีไปให้แบบครบนะครับไฟตัดหมอกคู่ล่างกระจังด้านหน้าสีดำ Piano Black มาพร้อมโลโก้นิสสันสีโครเมียมอย่างสวยพี่ๆนะครับสวยจัดนะฮะมีสติกเกอร์นะครับเป็นโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์สำหรับ Nissan Navara นะครับ สองจุดห้า อี แอล นะฮะคือนี่คือตัว Black Edition นะจะได้สติกเกอร์เดิมแท้ติดไปด้วยนะครับแล้วตัว Black Edition เนี่ยเขาตกแต่งซุ้มล้อมาด้วยนะครับคิ้วซุ้มล้อเขาก็จะ โป่งๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับตัวแม็กตัวอะไรต่างๆนะครับเดิมแท้หมดเลยแล้วยางเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดสี่เส้นยางเนี่ยดอกเริ่มไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้อันนี้คือสภาพแรกเข้านะพี่ๆนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ พี่ได้ Black Edition นะฮะสภาพสวยแบบนี้นะครับผมสภาพดีแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะอันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับพี่ๆนะเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลไมล์เดิมไมล์แท้นะครับจอกลางทัชสกรีนนะครับปุ่ม push start มีมาให้นะฮะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะสวยๆแบบนี้พี่ๆแล้วเบาะยังตึงอยู่เลยนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับพี่ๆนะใหม่มากนะครับ กระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แบบนี้เลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที แบบสีนะฮะ เบาะนะครับเดี๋ยวมีการสปาเก็บสีเก็บงานให้นะครับตัวเบาะเนี่ยนะครับเป็นเบาะหนังผสมผ้านะครับสำหรับตัว Black Edition นะ สวยๆแบบนี้พี่ๆนะครับ รีบจับได้จับจองได้จองนะฮะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วตัว Black Edition เนี่ยได้แอร์หลังไปด้วยนะครับนี่เครื่องทนทนช่วงล่างแน่นๆนะครับเบาะด้านหลังเนี่ย ปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมนี่สวยๆแบบนี้ภายในกิ๊บๆแบบนี้โครงสร้างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงพี่ๆนะครับผมรับประกันให้ตัวรถเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะครับคันนี้นะฮะ เดิมแท้แล้วมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไปรอบคันนะครับสำหรับโฉมปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเป็นตัว อี แอล นะครับ เซนซงเซนเซอร์มีให้ครบนะครับผมแล้วก็ตัวกันชนเนี่ยเป็นสีดำนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะครับพี่ๆนะใครสนใจจะมาลอง test drive มาลองขับขี่มาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับที่บริษัทผมนะฮะทออโต้นะครับตั้งอยู่นะฮะซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งนะครับหรือว่าตรงแยกมินบุรีนั่นเองนะครับถ้าพี่ๆสนใจหรือมาไม่ถูกแล้วก็นะครับผม add ไลน์มาผมมาได้เลยนะฮะเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับเดี๋ยวผมส่งพิกัด location ไปให้นะครับพี่ๆนะ สภาพสวยแบบนี้นะครับแผงประตูแผงประตูดูพี่ๆใหม่กริปนะครับตรงนี้เดี๋ยวสปาขัดสีให้นะฮะ ไฟนะครับ ฝาประตูแผงประตูใช้งานได้ปกตินะฮะกันทรงกันสาดติดไปให้พร้อมแล้วนะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆนะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ๆเป็นออปชั่นที่เรียกได้ว่าเขายัดมาแบบจัดหนักจัดเต็มสำหรับค่ายนิสสันนะครับใครชอบสีดำเป็นทุนเดิมผมบอกได้เลยคันนี้ตอบโจทย์นะฮะเดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่งนะครับผมคันนี้ก็ เป็นตัว เอ็น พี สามร้อย นะครับ สองจุดห้า วี แอล นะฮะตัวท็อปสุดนะครับแต่ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองปี สองพันสิบเก้า นะครับพี่ๆนะ เลขทะเบียนนี้เลยแปดเก้าศูนย์เลขทะเบียนสามตัวสวยมากนะฮะเจ็ดแปดเก้าศูนย์โอ้โหสวยจัดนะครับแล้วได้สีบรอนซ์เงินสวยๆเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานกันนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะแตกต่างกันที่ตรงนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษรุ่น Black Edition ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดาแต่ว่าเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับแม็กนะฮะก็จะแตกต่างกันนะฮะผมแม็ก Black Edition เนี่ยจะเป็นแม็กดำเดิมแท้นะขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับแต่ถ้าแม็กตัว วี แอล สามร้อยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น แม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงานะครับผมยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางตัวนี้น่าจะแน่นอยู่แล้วนะฮะระบบดิสเบรก เอ บี เอส คู่หน้านะครับช่วงล่าง สวยๆแบบนี้นะครับคันนี้สปาเก็บงานให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบตัวรถเนี่ยเดี๋ยวผมสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับขัดสีเก็บงานให้ใหม่เหมือนรถออกใหม่ป้ายแดงเลยนะครับพี่ๆนะ warranty ผมมีให้นะครับรับประกันเครื่องเกียร์สองปีเต็มหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผมใครชอบใครสนใจมีปัญหาอะไร เกี่ยวกับตัวเครื่องรถตัว อุปกรณ์ต่างๆนะครับเครื่องเกียร์นะฮะ ขับเข้าไปซ่อมได้เลยนะครับผมมี warranty ดูแลหลังการขายให้นะฮะไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าซื้อขายกันแล้วจบกันนะครับมือชนมือไม่ใช่นะฮะผมดูแลเรื่องรถให้พี่ก่อนออกเนี่ยรถต้องพร้อมรถต้องดีรถต้อง ขับขี่สะดวกไม่ได้ซื้อไปซ่อมไปนะครับคันนี้รถใหม่แน่นอนนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูออปชันกันบ้างนะครับกระจกเดิมแท้ทั้งทุกบานนะครับแล้วก็ติดฟิล์มไปให้แล้วด้วยนะครับกระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียมนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะฮะมาพร้อมกับภายในที่เป็นสีดำนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะนะฮะที่แตกต่างจากตัว Black Edition นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ออปชันฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันหมดเลยภายในแทบไม่ไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับเป็นเบาะผ้านะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control เลขไมล์หนึ่งแสนโลนะครับพี่ๆนะจอ touch screen นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาไปแบบครบเลยนะฮะแอร์ลงแอร์หลังมีไปให้นะครับแน่นๆนะ นี่สวยๆแบบนี้นะครับเบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้หกสิบ สี่สิบเลยนะฮะเอาไม่โอเคไม่ปรับแล้วนะครับแล้วก็ ไฟนะครับผมด้านท้ายติดครบปกติสวยเดิมนะฮะแม็กไลเนอร์นี่ปั๊มนิสสันมาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะด้านหลังด้านท้ายเนี่ยนะฮะกันชงกันชนเนี่ย เปลี่ยนเป็นสีโครเมียมสลับดำนะครับสวยมากนะฮะเป็นตัว อี แอล นะครับสวยๆแบบนี้ยางอะลงยางอะไหล่นะครับช่วงล่างแน่นแน่นอนนะครับเดิมแท้เลยคันนี้นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะใครที่สนใจอยู่ ติดต่อผมมาได้เลยหรือใครที่ชอบตัวขับสี่ผมก็มีให้เหมือนกันนะครับอยู่ทางด้านนู้นนะฮะผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับตัวขับสี่ผมมีให้นะครับใครสนใจรีบเลย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน ขอพี่ๆที่มีรายได้นะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทออกรถคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ออกไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับออกคนเดียวจบเลยเครื่องเนี่ยผมรับประกันให้นะครับสภาพดีสภาพแน่นแน่นอนนะครับไฟโปรเจคเตอร์เลน daytime running light มีไปให้แบบครบนะครับคันถัดไปนะครับพี่ๆนะนี่คันนี้เลยนะฮะตัวท็อปสุดของจริงขับสี่ สี่คูณสี่ของเรานั่นเองผมเคยทำคลิปไว้แล้วแหละคันนี้นะครับแล้วได้แคลรี่บอยไปด้วยนะคันนี้ได้สีดำนะครับสีดำหล่อๆเลยนะฮะคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าหลุดจองนะนะครับมีลูกค้านะครับจองไว้แล้วนะฮะแต่ว่าหลุดจองคันนี้เลขทะเบียนสองสองหนึ่งศูนย์นะครับกรุงเทพมหานครนะฮะไฟโปรเจคเตอร์เลน daytime running light เหมือนกันนะครับกระจังด้านหน้าตัว วี แอล เนี่ยนะครับเขาจะเป็นสีโครเมียมนะฮะไฟตัดมงไฟตัดหมอกนะครับขอบคิ้วไฟตัดหมอกสวยๆเลยนะครับแม็กอลลอยนะครับขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะยาง Bridgestone นะครับ Dualian นะฮะ ดูพี่ๆดูร่องยางนะครับสวยๆแบบนี้นะครับใช้งานหนักได้เลยนะฮะตัวกระจกเดิมแท้หมดนะครับได้สีดำตัวนี้มี roll bar ติดตั้งไปให้ด้วยนะฮะ roll bar Carryboy แถมไปนะครับผมสวยๆแบบนี้แล้วคันนี้นะครับเป็นสี่คูณสี่จะได้เบาะหนังนะเบาะหนังสีดำล้วนนะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับปรับโหมดสี่คูณสี่ตรงนี้เห็นไหมนะครับพี่ๆนะจอเป็น จอจอของแอร์นะครับเป็น Dual Channel นะครับแยกปรับซ้ายขวาเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนี่พวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมกล้องสามร้อยหกสิบองศามีไปให้นะครับ ภายในสวยๆพี่ๆนะฮะนี่ได้สีดำเดิมแท้เลยนะครับมีแอร์หลังไปให้ครบนะครับใครสายลุยเนี่ยจัดได้จัดจองได้จองและสภาพแคลรี่บอยนะครับผมบอกได้เลยเป็นแคลรี่บอยแท้นะนะครับสภาพยังใช้งานได้ยาวๆนะฮะ กันชนด้านท้ายนะครับเป็นสีโครเมียมนะฮะตัดตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำแบบนี้อย่างสวยพี่ๆนะครับกล้องทงกล้องถอยมือเปิดเป็นสีโครเมียมหมดนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแคลรี่บอยด้านหลังนะครับติดตั้งมาได้ค่อนข้างเนี้ยบนะครับพี่ๆนะแล้วก็ตัว โลโก้นิสสันเนี่ยอยู่ครบและตัวนี้นะครับมีโช้คอัพผ่อนแรงในการเปิดฝาท้ายมาให้ด้วยนะครับพี่ๆไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วตัวโช้คอัพตัวนี้ก็สามารถผ่อนแรงได้ในการเปิดท้ายนะครับท้ายหนักๆเนี่ยนะฮะเนี่ยปล่อยท้ายมาเรามีผ่อนแรงให้นะครับก็ใช้งานได้จริงนะฮะสี่คูณสี่ตัวนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าเหมือนกันนะฮะหรือใครชอบประหยัดประหยัดนะครับผมอย่างตัวนี้เลยนะครับ Nissan Navara นะฮะ สองจุดห้า อี นะครับ Black Edition นะครับผมนี่คันนี้เลยสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับสติกเกอร์เดิมแท้นะครับพี่ๆนะตัวนี้นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน พี่ๆสภาพสวยเลยพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการสปาขัดสีเก็บงานให้นะครับแต่เดี๋ยวผมสปาให้อีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะฮะใครอยากมาดูรถตัวจริงนะครับติดต่อผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด เป็นตัว Smart Cab นะครับพี่ๆเกียร์ manual นะภายในได้เบาะหนังนะครับผมจอ เล่นเครื่องเล่นวิทยุ เอ็ม พี สาม ได้นะครับแล้วก็มีแอร์หลังนะครับสำหรับตัว Smart Cab มีแอร์หลังมาให้ด้านหลังเนี่ยมีพนักพิงเป็นผ้าให้นะครับยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับเครื่องมืออยู่ครบนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆแล้วไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไม่ได้ใช้งานเยอะเลยนะฮะภายในยังกริบอยู่เลยนะครับผมโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันให้นะฮะ นี่มีแคลรี่บอยเดิมติดไปให้ด้วยนะครับพี่ๆนะใครสนใจนะครับรีบเลยนะคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน มีคันเดียวนะครับเซ็นเซอร์ถอยติดตั้งแจ้งเตือนก่อนการชนเนี่ยติดไปให้เพิ่มเติมเรียบร้อยนะครับเลขทะเบียนนี้เลย เก้าสองสองแปด กรุงเทพมหานครนะครับผมได้ป้ายนี้ไปเลยนะเป็นตัว E นะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมให้ดู ด้านท้ายนี่แม็กไลเนอร์สวยๆแบบนี้นะครับร่องรอยของแม็กไลเนอร์ยังไม่ได้มีการใช้งานหนักมาเลยนะครับตัวโครงสร้างเนี่ยยังสวยกริบอยู่นะฮะเดี๋ยวสปาขัดสีเก็บงานให้นะครับพี่ๆนะใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์นะครับติดต่อหาผมเซลล์หนวดทออโต้ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผม ไม่มีผิดหวังแน่นอนมาดูรถกับผมมาออกรถกับผมนะครับผมของแถมส่วนลด warranty นะครับผมมีให้ครบอยู่แล้วนะฮะพี่ๆสบายใจได้นะครับได้รถแท้และรถเดิมและรถสวยไปใช้กันแน่นอนนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปอัปเดตสต็อกของ Nissan Navara นะครับผมอ่ะวันนี้ใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะฮะ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมบอกได้เลยว่าสภาพเนี้ยบทุกคัน ใครอยากได้แบบไหนอยากได้รุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Isuzu นะฮะตัว Toyota Revo ผมก็มีเหมือนกันนะนะครับ ใครชอบใครสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ ผมฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ